I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สถาบันวิจัยและพัฒนา เป็นหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยทักษิณ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2548 เพื่อเป็นหน่วยงานกลางในการส่งเสริม ประสานงาน และบริหารงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบัน ภายใต้แผนกลยุทธ์สถาบันวิจัยและพัฒนา ระยะ 5 ปี พ.ศ. 2558 ถึง 2562 ได้กำหนดทิศทางการวิจัย และพันธกิจขององค์กร เพื่อรองรับวิสัยทัศน์ที่ว่า สถาบันวิจัยและพัฒนา มุ่งมั่นส่งเสริม และเป็นกำลังสำคัญ ในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัยให้มีความเข้มแข็ง และพัฒนาเชิงบูรณาการเพื่อความเป็นเลิศ ชี้นำ และรับใช้การพัฒนาสังคม ผลักดันสู่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยในอนาคต โครงสร้างการบริหารงานของสถาบันวิจัยและพัฒนา แบ่งเป็น 5 กลุ่มภารกิจ ประกอบด้วย กลุ่มภารกิจบริหารจัดการงานวิจัย รับผิดชอบเกี่ยวกับงานนโยบาย และแผน งานประกันคุณภาพ งานบุคคล งานคลัง และพัสดุ งานบริหาร ธุรการ สารบรรณ งานประชาสัมพันธ์ งานพัฒนาคุณภาพงานวิจัย งานส่งเสริม และประสานการวิจัย งานพัฒนาการวิจัยเฉพาะทาง งานพัฒนาศักยภาพนักวิจัย งานเครือข่ายการวิจัยภายใน ภายนอก และงานเครือข่ายการวิจัยภาคใต้ตอนล่าง กลุ่มภารกิจบริหารจัดการทุนวิจัย รับผิดชอบเกี่ยวกับงานจัดสรรทุนวิจัย งานประสานแหล่งทุนวิจัยภายนอก งานติดตาม และประเมินผล งานสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการวิจัย งานมาตรฐานการวิจัย งานกองทุนวิจัยมหาวิทยาลัยทักษิณ และโครงการวิจัยเชิงพื้นที่จังหวัดพัทลุง กลุ่มภารกิจบริหารจัดการผลงานวิจัย รับผิดชอบเกี่ยวกับงานประชุมวิชาการประจำปี งานบริการวิชาการ นิทรรศการเผยแพร่ผลงานวิจัย งานสารสนเทศเพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัย งานเชิดชูเกียรตินักวิจัย งานวารสารมหาวิทยาลัยทักษิณ งานวารสารปริทาส งานสนับสนุนการตีพิมพ์ และนำเสนอผลงานวิจัย งานบริการวิชาการรับใช้สังคม และกลุ่มภารกิจใหม่2กลุ่มภารกิจ ได้แก่ กลุ่มภารกิจบริหารจัดการศูนย์เครื่องมือกลาง รับผิดชอบเกี่ยวกับบริการเครื่องมือวิจัยเฉพาะทาง งานบริการรับวิเคราะห์ทดสอบ งานสอบเทียบเครื่องมือ และงานบริการฝึกอบรม กลุ่มภารกิจบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญา และการถ่ายทอดเทคโนโลยี รับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งเสริมและคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา การอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ งานติดตาม ดูแลผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการนำทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้ประโยชน์